ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่ผมกิราด อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่น skill อันนี้นะ เอ่อ skill เอ้ยเรียกร่างอ่ะนี่ นี่เลย skill นี้เลยเล่นตามพี่ไว้ตังนะผมเห็นแกพี่เล่นใน stream แบบเล่นโคตรโหดอ่ะ ผมจะลองเล่นตามดูนะ มันจะเป็นยังไงก็ รับชมคลิปไปเลยนะครับผม Let's go โอเคนะก็อยู่ในเกมแล้วนะ ถ้าคนแหลกเลยตัวตับ
ได้ปืนแล้ว
โคตรตุก ตุกจริงนะทุกคน อันนี้โทรศัพท์แบบเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ตุกจริง ลายยิงอ่ะ นี่แบบเล่นไม่ค่อยได้เลย
ไปที่คลังแสง
นี่ก็มากับ skill ซันติโอนะ เล่นตามพี่ อาสา เป็นแกเล่นในนั่นไง ผมมือลองเล่นตามสักน้อย เอาฟ้ามาแล้วกันนะ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะก็พยายามหาคลิปอยู่นะ นี่เพิ่งก็เพิ่งกลับมาเล่นนะฝีมือครับ อาจจะยังแบบ กากนิดนึง โอ้ยเหมือนด้านหน้ามีคนยืนนะ พี่แล้วน้องๆ เฮ้ยข้างบนมี ไม่เข้าเลยมั้ย เรื่องในมีตัวหนึ่งนะ เอา skill ไว้กันนะ ยิงยิง ดาว ตับใช่ไหมจังหวะนี้ มันสามารถเล่นแข่งแกล่างแหละ หลบเอาไว้แบบเปลี่ยนตำแหน่งอ่ะ
Double kill.
เพราะว่าดีอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บ งงเลย ว้า เอาดิ
Triple kill.
ที่น้องเปลี่ยนตำแหน่งทันเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมติดเพื่อนนะ พอได้อยู่พอได้อยู่ เกมเนี้ย ส่วนสองไม่มีว่ะ เล่นพี่ไปก่อนแล้วกัน ขอชาร์จ ก็ใครเข้า ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ตามใครให้ผมได้นะครับผม คือ ไม่ได้เล่นนานอ่ะ โทรศัพท์ก็ไม่ไหว งงใจ มีใครเปิดผมเนี่ย ยิงผมไหมครับ นี่กำลังพูดอยู่ เปิดไปกินนั่นโดนปะ
ตรงนั้น
ไม่โดน
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อีตัวอยู่ตรงไหนวะ พี่มันได้ยินเสียงเท้า ตรงไหนวะ นี่ เท้า พี่บอกโคตรเอือ
Quadra kill.
ว่าไอ้บอลได้ปะเร็วปะพอดบอลเร็วอยู่ ตัว วิ่งหาคนนะ มาชุบเพื่อนว่าวะนะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เดี๋ยวเพื่อนผมมาละ เฮ้ยขนาด เฮ้ยอื้อหือ โดนหัวมันกันนะมันก็เจ็บนะเพื่อนเพื่อน
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮมีเฮมีพีช สวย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  วัดหัวไม่แตกอะ
ขอบคุณนะ
มันหมอดีเลยแบบว่า ตัวตัวชุบ เฮ้ยเพื่อนน้อง เฮ้ยหลังยิงหลังยิง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย สองแล้วไง มาวะเฮ้ยดาวเรา มีปะ ยังมันจะยังไม่หมดนะ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยนางแอบ โอ้ยต้นไม้ เอิน โอ้ย เบิดเฮ้ยเจาะ ดาว
Dominating.
โคตรมั่วเลยลำเทิง ชุบเพื่อนกันแล้วกัน แล้วเพื่อนมาแล้วเอ้ยดีขึ้นลงเพื่อนนะ มามามา มันละมันละเฮ้ยยิงอยู่ โอ้ไปล็อกเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่ได้คิว ไปล็อกตัวนั้นนะไปล็อกตัวโคโน่ยูเอสกีฬาสักหน่อย ไปล้างแยกไปแล้วนะ ไปด้านล่างมี กับล้างแยกนี่ไปเนี่ย เฮ้ยวิชานินจา กดผิวอ่ะเล่นเซียนนี่ผิวจัดเลยนะ นั่นเลยนะ เฮ้ย หัวแตก คม
Unstoppable.
มาละมาละ ยิงยากันนะจ๊ะ มันยังวะ เฮ้ยสกาสามสวยงาม วิ่งหาคนแล้วนะ เฮ้ยล่ามีตัว ไปดาว นี่เดมือที่สามมาแล้วจ้า
Rampage!
ยิงกันอยู่ เยอะเปล่าวะ เฮ้ยได้ หัวแตก
Killing spree!
ผม ตามกีฬาเนี่ย มาวะมาวะตอนเนี้ย แล้วเพื่อก็ลันจัดนะ แอร์เกาะมานะ เจ็บคอว่ะ อ่ะมา เฮ้ย ไม่โดน ถึงล่างแยกไว้ ก็วิ่งแบบรอวัดรอวัด เฮ้ยมีโอริออนเหรอ เฮ้ยเขาเล่นไม่โผล่เลยวะ ไปวัดเขาสักหน่อย กลับกลับนี่ งง รอยิง ไม่กลับไปทันถ้ากลับผมยิงช้าสักหน่อย
skill cooldown อยู่
แตกอะ แล้วเพื่อนดาวเฉย งงนะ
ขอบคุณนะ
มาอยู่ไหนกันจ้า เรือบอกกี่ตัวเลยอยู่ไหน นี่ด้านล่างอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาครับ มันอยู่ด้านล่างยิงอย่างงี้เสียเปรียบนะ ตีมาตึงเลย เอาไปหนึ่งนะ ระเบิด
ตรงนี้ปลอดภัยชุบหน่อย
ฟูไปฟูไป
ช่วยด้วย
ดาว คมคมวิ่งเงี้ยวิ่งแนวนี้โดน
ขอบคุณนะ
เอาดาวสอง
Killing spree! Killing spree!
ผมไปน้อง พี่เองพี่เอง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เอาดีดไปไหนแล้วครับเนี่ย ไปไหน โอ้ยไอวอทาน ขอเก็บ ไอวอแล้วกันปึ๊บ กลับมา ลงไปไป ตัวแตกเฮ้ย ผมไปเนี่ย
Killing spree.
เฮีย ตอนนี้คนมา สิบคิวอ่ะ โหเหลือไม่กี่ตัวละวิ่งหาคน วิ่งกันต่อหาคนกันต่อเลยครับ ขอไม่ตัดนะขอไม่ตัดนะ อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า เฮ้ยอยู่ไหนกันจ้า ไม่มีไอวอลตรงนี้นะ ไม่อยู่ตรงไหนนะจะเพิ่งเกิดวะ อันนั้นไง เพิ่งเกิดจริงด้วย โหมุมนี้ยิงยากนะ เฮ้ยมันรัวมาแตก โอ้โหยิงไม่ดีนะน้อง ยืนอย่างเงี้ย โดนดิเดี๋ยวยืนอย่างเงี้ยโดนดิ มีตัว โอ้ยไปตาย จะยิงยัดหนึ่งเม็ด พอยิงเม็ดไม่พอ โดนเม็ด โอ้ยโอ้ย ตายยิงดิ เอ้ยเกินไป เกินไปเกินไปหนูเฮ้ยเพื่อนดาว ผมมาแล้วผมมาแล้วเพื่อน
ขอบคุณนะ
กำลังแยกปุ๊บมีตัว ปุ๊บตายยังไงล่ะ งงนั่นน่ะงงนั่นน่ะตามมาได้ไง นี่สกิลแม่งเย็นจ้าจัดเลยว่ะ เอาตีนขึ้นลงเพื่อนวะ ไหนวะ บนบ้านแบบนี้อ่ะ เออนี่ไง ไม่โดนไม่โดน ยัดระเบิดทีนี้ เล่นแบบ ไหวพริบครับเล่นไหวพริบโอ้ไม่โดน จะตายน่ะจะตายน่ะ โดนกับเม็ดเดียวแน่นอน ปั๊บ นะ เยี่ยหนึ่งครับ ชิวๆก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ และหนู เอาแต้มตอนนี้ก็ห้าพันแล้ว อืมชนะสัปดาห์ละ